ลองหยิบ iPhone 13 ขึ้นมาดูสิครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็ตามดีไซน์ภายนอกที่ดูเรียบง่าย สวยงาม แต่เคยสงสัยกันไหมครับว่าภายใต้กระจกกับโลหะที่เห็นเนี่ย มันมีความซับซ้อนทางวิศวกรรมอัดแน่นอยู่ขนาดไหน วันนี้เราจะมาทำอะไรที่ต่างออกไปหน่อย เราจะเจาะลึกการเดินทางของกระแสไฟฟ้าแค่เส้นเดียวครับ เป็นเส้นที่เล็กมาก มีแรงดันไม่ถึงโวลต์ด้วยซ้ำแต่กลับเป็นหัวใจสำคัญที่ทำให้อุปกรณ์ชิ้นนี้ทำงานได้ ชื่อของมันคือ PP078 SOC FIXED S1
ใช่แล้วค่ะ เป้าหมายของเราวันนี้คือเราจะสวมบทเป็นนักสำรวจกัน เราจะใช้แผนผังวงจรหรือที่เรียกกันว่า schematic กับภาพแผงวงจรหรือ board view คือใช้ 2 อย่างนี้เป็นเหมือนแผนที่นำทางเลยค่ะ เพื่อไล่ตามรอยไฟฟ้าแรงดันแค่ 0.78 โวลต์เส้นนี้ ตั้งแต่จุดกำเนิดของมัน ไปจนถึงปลายทางที่เราอาจคาดไม่ถึงเลย เพื่อให้เข้าใจจริง ๆ ค่ะว่า พลังงานที่ดูเหมือนจะเล็กน้อยเนี่ยมันทำหน้าที่ค้ำจุนจักรวาลเล็กๆใน iPhone ของเราได้ยังไง
ฟังดูน่าสนุกมากเลยครับ เหมือนได้ผจญภัยในโลกจิ๋วเลย งั้นมาเริ่มกันที่ภาพใหญ่ก่อนนะครับ สมมุติว่าเรากำลังมองภาพถ่ายจากโดรนลงมาที่แผงวงจรเนี่ย จากแผนผังเราจะเห็นภาพรวมว่าไฟเส้นนี้วิ่งตรงเข้าไปเลี้ยงสมองกลหลักของเครื่องเลย ก็คือชิป CPU A15 แต่คำถามแรกที่ผุดขึ้นมาเลยคือ แล้วไฟฟ้าที่ดูสำคัญขนาดนี้มันมาจากไหนกันแน่ครับ
ในโลกของการแกะรอยวงจรนะคะ วิธีที่ดีที่สุดคือการไล่ย้อนกลับจากปลายทางค่ะ พอเราไล่ย้อนกลับไป เราจะพบว่าต้นกำเนิดของมันมาจาก IC จัดการพลังงานหลัก หรือที่เรียกกันว่า PMIC แต่ที่น่าสนใจกว่าคือ มันไม่ได้มาจากการต่อท่อตรงจากแบตเตอรี่เลยค่ะ มันเป็นกระบวนการที่ซับซ้อนกว่านั้นมาก ลองนึกภาพตามนะคะ ว่ามันคือกระบวนการกลั่นน้ำสองขั้นตอน
กลั่นน้ำเหรอครับ น่าสนใจขยายความหน่อยได้ไหมครับ
มีประสิทธิภาพสูงมาก มันจะลดแรงดันไฟลงมาเยอะ ๆ ให้อยู่ในระดับใกล้เคียงที่ต้องการ คือได้ไฟ 0.88 โวลต์ออกมา ซึ่งก็เหมือนได้น้ำกรองขั้นแรกที่สะอาดขึ้น แต่ก็อาจจะยังมีตะกอนหรือความไม่นิ่งอยู่บ้าง
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือเน้นเร็ว เน้นประสิทธิภาพ ได้ปริมาณเยอะ แต่คุณภาพอาจจะยังไม่สมบูรณ์100%แล้วขั้นตอนที่2ล่ะครับ
ถูกต้องค่ะ จากนั้นโทรศัพท์จะเอาน้ำกรอง 0.88 โวลต์นี้ ไปผ่านเครื่องกรองตัวที่ 2 ที่เรียกว่า LDO หรือ Low Dropout Regulator ตัวนี้เปรียบเสมือนเครื่องกรองละเอียดแบบสุดๆ ที่อาจจะทำงานช้ากว่า แล้วก็มีพลังงานสูญเสียไปบ้าง แต่ผลลัพธ์ที่ได้คือน้ำที่บริสุทธิ์และนิ่งสนิท มันจะขัดเกลาไฟ 0.88 โวลต์ให้กลายเป็นไฟ 0.78 โวลต์ที่นิ่งและเสถียรแบบสุดๆ นี่แหละค่ะ พลังงานบริสุทธิ์ที่พร้อมจะถูกส่งไปเลี้ยงชิ้นส่วนที่ละเอียดอ่อนที่สุดในระบบ
โอ้โห เป็นคำอธิบายที่เห็นภาพชัดมากครับ แสดงว่านี่คือการแลกเปลี่ยนที่สำคัญในเชิงวิศวกรรมเลย คือยอมสูญเสียพลังงานไปนิดหน่อยในขั้นตอนที่ 2 เพื่อให้ได้ความเสถียรระดับสูงสุดมาแทน เอ แล้วทำไมไม่ใช้แค่ตัวกรองละเอียดอย่าง LDO ตั้งแต่แรกเลยล่ะครับ
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ เหตุผลหลักเลยคือเรื่องประสิทธิภาพและความร้อน LDO เนี่ยจะทำงานได้ดีที่สุดเมื่อแรงดันไฟเข้ากับไฟออกต่างกันไม่มากนัก ถ้าเราเอาไฟจากแบตเตอรี่ ซึ่งก็ประมาณ 4 โวลต์มาเข้า LDO เพื่อให้เหลือ 0.78 โวลต์โดยตรง พลังงานส่วนต่างที่หายไปมหาศาลนั้น จะกลายเป็นความร้อนค่ะ ซึ่งเป็นฝันร้ายของการออกแบบมือถือเลย การใช้ buck converter ที่มีประสิทธิภาพสูงมาลดแรงดันลงเยอะๆ ในขั้นแรกก่อน จึงเป็นการจัดการพลังงานและความร้อนที่ฉลาดกว่ามากค่ะ
สุดยอดครับ เป็นการออกแบบที่ซับซ้อนแต่ก็สมเหตุสมผลมาก งั้นหลังจากผ่านกระบวนการกลั่น 2 ชั้นนี้แล้ว พลังงานบริสุทธิ์ 0.78 โวลต์ของเราก็พร้อมใช้งาน ทีนี้เรามาตามไปดูกันดีกว่าครับว่ามันไปที่ไหนบ้าง ถ้าสลับไปดูที่ภาพแผงวงจรจริง จะเห็นเลยว่ามันไม่ได้วิ่งไปแค่จุดเดียวบน CPU แต่มันแตกแขนงออกไปเป็นจุดเชื่อมต่อสีแดงๆจำนวนมหาศาลเลย
ใช่ค่ะ ไฟเส้นนี้คือพลังงานพื้นฐานสำหรับเลี้ยงสิ่งที่เรียกว่า System on a Chip หรือ SoC ซึ่งก็คือตัวชิป A15 ทั้งหมดนั่นเอง แต่จุดที่น่าสนใจจริง ๆ ซ่อนอยู่ในชื่อของมันค่ะ PP0V78 SOC Fixed DS5
ผมก็สังเกตเห็นคำว่า fix นี่เหมือนกันครับ มันทำให้ผมสงสัยขึ้นมาเลยว่า ถ้ามีไฟแบบ fix หรือคงที่ แสดงว่ามันต้องมีไฟแบบไม่คงที่หรือ
ใช่ค่ะ แบบแปรผันก็มีค่ะ
อ๋อ แล้วบทบาทของมันต่างกันยังไงครับ
คำถามยอดเยี่ยมเลยค่ะ ถูกต้องเป๊ะเลย ใน CPU สมัยใหม่ มีไฟเลี้ยงหลายชุดมาก ไฟส่วนใหญ่จะเป็นแบบแปรผัน หรือ Dynamic Voltage Scaling ลองนึกภาพตามว่า CPU มีหลายแผนก บางแผนกทำงานหนักมาก เช่น แผนกประมวลผลกราฟิกตอนเราเล่นเกม มันก็จะร้องขอไฟแรงดันสูงๆ เพื่อทำงานเต็มสปีด แต่พอเราแค่ถ่ายหน้าจออ่านเว็บ แผนกนั้นก็จะลดการทำงานลง แล้วร้องขอไฟแรงดันต่ำๆเพื่อประหยัดพลังงาน นี่คือหลักการทำงานของไฟแบบแปรผัน แต่ไฟ fix ที่เรากำลังคุยกันนี้แตกต่างออกไปค่ะ มันเปรียบเสมือนไฟที่จ่ายให้กับโครงสร้างพื้นฐานของโรงงาน เป็นไฟที่ต้องติดตลอดเวลา และต้องนิ่งสนิท ห้ามกระพริบเด็ดขาด เพราะถ้าไฟนี้ดับหรือแกว่งไปแม้แต่นิดเดียว ทั้งโรงงานก็พังลงมาเลย
เข้าใจเลยครับ เป็นไฟสำหรับระบบชีวิตอัปปชีหรือ Lifeline จริง ๆ แต่จุดที่ทำให้ผมประหลาดใจตั้งแต่ตอนเตรียมข้อมูลก็คือ พอไล่ดูในแผนผังวงจรให้ลึกเข้าไปอีก ไฟเส้นนี้มันถูกแบ่งไปเลี้ยงระบบที่เกี่ยวกับจอภาพด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะ จอภาพเหรอคะ
ใช่ครับ
อันเนี้ยแปลกใจจริงนะ เพราะปกติเวลาเรานึกถึงไฟเลี้ยงจอ เราจะนึกถึงไฟอีกชุดที่มีแรงดันสูงๆ เพื่อทำให้จอมีแสงสว่างใช่ไหมคะ
นั่นสิครับ ผมก็คิดแบบนั้น
ความเข้าใจนั้นก็ถูกต้องส่วนหนึ่งค่ะ แต่เราต้องแยกกัน ไฟแรงดันสูง ๆ ที่ว่านั้นเอาไว้เลี้ยงหลอดไฟของจอหรือที่เรียกว่า backlight แต่ไฟ 0.78 โวลต์เส้นนี้ทำหน้าที่ที่ละเอียดอ่อนกว่านั้นมากค่ะ มันไปเลี้ยงวงจรควบคุมและส่งข้อมูลไปยังจอภาพ ถ้าจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพ ลองนึกถึงสาย HDMI ที่เราต่อจากคอมพิวเตอร์ไปทีวี ในสายเส้นใหญ่นั้น มันไม่ได้มีแค่เส้นที่ส่งภาพอย่างเดียว แต่มันมีเส้นไฟเล็ก ๆ ที่ส่งพลังงานไปเลี้ยงชิปในทีวี เพื่อให้มันเข้าใจสัญญาณภาพที่ส่งมาด้วย ไฟ 0.78 โวลต์เส้นนี้ก็ทำหน้าที่แบบนั้นละค่ะ มันไม่ได้ทำให้จอสว่าง แต่มันทำให้จอฉลาด พอที่จะแสดงภาพที่ถูกต้องได้ ถ้าไม่มีไฟเส้นนี้ ต่อให้จอมีแสงสว่างแค่ไหน มันก็จะเป็นแค่หน้าจอขาวๆ ที่ไม่รู้วิธีแสดงผลอะไรเลยค่ะ
เป็นจุดที่น่าทึ่งมากครับ คือมันไม่ได้แค่ทำให้พิกเซลติด แต่มันคือสิ่งที่ให้ข้อมูลที่ถูกต้อง เดินทางไปถึงพิกเซลที่ถูกต้องได้สำเร็จ แต่ผมยังเห็นคำแปลกๆ ในแผนผังอีกนะครับ มีคำว่า PLL กับ XTAL อยู่ด้วย ไฟเส้นนี้ไปเกี่ยวข้องอะไรกับสองคำนี้ครับ
นี่อาจจะเป็นบทบาทที่สำคัญที่สุดและน่าทึ่งที่สุดของมันเลยก็ได้ค่ะ ไฟเส้นนี้คือแหล่งพลังงานให้กับวงจรกำเนิดสัญญาณนาฬิกาของระบบทั้งหมด ถ้าจะให้เปรียบเทียบนะคะ XTAL หรือ Crystal Oscillator ก็เปรียบเสมือนส้อมเสียง ที่สั่นด้วยความถี่ที่แม่นยำและสมบูรณ์แบบตลอดเวลา ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม ส่วน PLL หรือ Phase Lock Loop ก็คือวงจรที่คอยฟังเสียงจากส้อมเสียงอันนั้น แล้วขยายจังหวะการสั่นนั้นให้เร็วขึ้นเป็นพันล้านครั้งต่อวินาที เพื่อสร้างเป็นจังหวะหรือสัญญาณนาฬิกาให้กับทุกส่วนใน CPU ค่ะ
เหมือนเป็นหัวใจของระบบที่คอยเต้นเป็นจังหวะ เพื่อบอกให้เซลล์ทุกเซลล์ทำงานพร้อมกัน แต่มันจะละเอียดอ่อนขนาดนั้นเลยเหรอครับ คือถ้าไฟ 0.78 โวลต์เส้นนี้มันแกว่งไปนิดเดียวจริงๆ แค่เสี้ยวโวลต์มันจะทำให้โทรศัพท์ทั้งเครื่องพังได้เลยเหรอครับ ฟังดูแทบไม่น่าเชื่อ
ได้แน่นอนค่ะ และนั่นคือเหตุผลที่มันต้องผ่านกระบวนการกลั่นสองชั้นอย่างที่เราคุยกันตอนแรก ลองนึกภาพวงออเคสตราขนาดใหญ่ที่กำลังบรรเลงเพลงอยู่ แล้วจู่ๆวาทยกรก็เริ่มให้จังหวะเร็วบ้างช้าบ้างแบบมั่วๆ สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือความโกลาหลอลหม่าน ในโลกของ CPU ก็เหมือนกันค่ะ ถ้าจังหวะสัญญาณนาฬิกาเพี้ยนไปเพราะแหล่งจ่ายไฟไม่นิ่ง ข้อมูลที่ควรจะถูกประมวลผลในจังหวะที่ 1 อาจจะไปชนกับข้อมูลในจังหวะที่ 2 เกิดเป็นความผิดพลาดในการคำนวณ ผลลัพธ์ที่ตามมาก็คืออาการค้าง แอปเด้ง หรือที่ร้ายแรงที่สุดคือเครื่อง reboot ตัวเอง นี่คือสาเหตุที่ความนิ่งของไฟเส้นนี้เป็นเรื่องคอขาดบาดตายของระบบเลยค่ะ
เห็นภาพเลยครับ และถ้าไปดูในรายละเอียดของวงจร มีจุดหนึ่งที่น่าสนใจมากครับ คือก่อนที่ไฟเส้นนี้จะวิ่งเข้าไปเลี้ยงส่วนกำเนิดสัญญาณนาฬิกา หรือ XTAL เนี่ย มันต้องวิ่งผ่านตัวต้านทานเล็กๆ ตัวหนึ่งก่อน ทำไมต้องมีการออกแบบให้มีอุปกรณ์มาขวางทางแบบนี้ด้วยครับ ดูเหมือนจงใจทำให้ซับซ้อนขึ้น
นั่นคือความใส่ใจในรายละเอียดระดับไมโครของการออกแบบเลยค่ะ ตัวต้านทานตัวเล็กๆ นั่นทำหน้าที่เหมือนโช้คอัพ หรือวาล์วควบคุมแรงดันน้ำ มันไม่ได้มีไว้เพื่อลดแรงดันไฟฟ้า แต่มีไว้เพื่อซับแรงกระแทก หรือเกลี่ยกระแสไฟฟ้าให้ราบรื่นที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ก่อนที่มันจะไหลเข้าไปในส่วนที่เปราะบางอย่างวงจรกำเนิดสัญญาณนาฬิกา มันคือการป้องกันขั้นสุดท้าย เพื่อรับประกันว่าหัวใจของระบบจะเต้นอย่างสมบูรณ์แบบที่สุดค่ะ
เข้าใจแล้วครับ ทุกอย่างที่เราคุยกันมานี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกดิจิทัลที่มองไม่เห็น ทีนี้ผมอยากจะดึงกลับมาสู่โลกกายภาพบ้าง ในมุมของช่างซ่อม หรือคนที่ต้องวิเคราะห์ปัญหาจริง ๆ ความรู้ทั้งหมดนี้มันมีความหมายยังไงในการทำงานภาคสนามครับ
เป็นประเด็นที่สำคัญมากค่ะ เพราะความท้าทายเชิงกายภาพมันมีอยู่จริง โดยเฉพาะความแตกต่างอย่างสิ้นเชิงระหว่างบอร์ดของ iPhone 13 รุ่นธรรมดา กับรุ่น 13 Pro แล้วก็ 13 Pro Max ใน iPhone 13 รุ่นธรรมดาเนี่ย ตัว PMIC ที่สร้างไฟกับตัว CPU ที่รับไฟ จะอยู่คนละฝั่งของแผงวงจรเหมือนอยู่หน้ากับหลังของเหรียญเดียวกันทำให้การวัดไฟต่างๆทำได้ค่อนข้างตรงไปตรงมา
แต่ในรุ่น Pro กับ Pro Max มันไม่ใช่แบบนั้นใช่ไหมครับ ผมได้ยินเรื่องบอร์ดแซนด์วิชมา มันคืออะไร แล้วทำไม Apple ถึงต้องออกแบบแบบนั้นด้วยล่ะครับ ดูเหมือนจะทำให้การซ่อมยากขึ้นเยอะเลย
ถูกต้องค่ะ ในรุ่น Pro ทั้ง PMIC และ CPU จะถูกย้ายมาอยู่ฝั่งเดียวกัน และที่สำคัญคือมันซ่อนอยู่ข้างในระหว่างบอร์ด 2 ชิ้นที่ประกบกันเหมือนแซนด์วิช เหตุผลที่ Apple ทำแบบนี้ก็เพื่อประหยัดพื้นที่ค่ะ การวางชิปซ้อนกันในแนวตั้งทำให้มีพื้นที่เหลือในแนวนอนสำหรับใส่แบตเตอรี่ที่ใหญ่ขึ้น หรือชุดกล้องที่ซับซ้อนขึ้น และเหตุผลที่สำคัญมากคือ ความเร็วค่ะ การที่ชิปหลักๆ อยู่ใกล้กันมากๆ ช่วยลดระยะทางที่สัญญาณต้องวิ่งทำให้ส่งข้อมูลได้เร็วและเสถียรขึ้น แต่ข้อเสียก็ตามมาอย่างที่คุณว่าเลย มันทำให้การซ่อมบำรุงกลายเป็นงานที่ท้าทายสุดๆ
ซึ่งบอร์ดแซนด์วิชนี่ก็หมายความว่า ถ้าช่างไม่ได้ทำการแยกบอร์ด ซึ่งเป็นกระบวนการที่ต้องใช้ทั้งความร้อนสูงและทักษะที่แม่นยำ ก็จะไม่มีทางมองเห็นหรือเอาเครื่องมือเข้าไปวัดไฟที่ตัว IC เหล่านี้ได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ นั่นคือฝันร้ายของช่างเลย แต่วิศวกรผู้ออกแบบเขาก็รู้ถึงปัญหานี้ดีค่ะ เขาจึงออกแบบสิ่งที่เรียกว่า จุดวัดไฟหรือ test point ไว้ให้ เหมือนกับที่วิศวกรสร้างตึกสูงแล้วทำช่อง service ไว้ตามชั้นต่างๆ ในกรณีนี้เขาจะดึงไฟเส้นทาง PP0V78 SOC FIXED S1 ของเราเนี่ย ไปต่อกับตัวเก็บประจุบางตัวที่วางอยู่บนชั้นนอกของบอร์ดแซนด์วิชทำให้ช่างสามารถใช้เครื่องมือวัดตรงจุดนั้น เพื่อเช็คดูว่ามีไฟ 0.78 โวลต์มาหรือไม่ โดยไม่จำเป็นต้องเสี่ยงผ่าตัดใหญ่หรือแยกบอร์ดในขั้นตอนแรกของการวินิจฉัยเลยค่ะ
เหมือนทิ้งเบาะแสไว้ให้เลยนะครับมันเป็นการออกแบบที่คิดมาเผื่อจริง ๆ เอาล่ะครับ ถ้าจะให้สรุปภาพรวมทั้งหมดที่เราเจาะลึกกันมา ไฟเส้นทาง PP0V78 SOC FIXED S1 ที่มีแรงดันแค่ 0.78 โวลต์ ก็เปรียบเสมือน เขาเรียกว่าอะไรนะ เส้นเลือดฝอยที่ดูเล็กแต่กลับทำหน้าที่หล่อเลี้ยงอวัยวะที่สำคัญที่สุดในร่างกายของ iPhone A15 เลย
ถ้าจะให้ย้ำหน้าที่หลัก 3 อย่างของมันให้จำง่าย ๆนะคะ ก็คือ 1. เป็นแหล่งพลังงานที่นิ่งและคงที่หรือ fixed สำหรับโครงสร้างพื้นฐานของชิปประมวลผล 2. เป็นพลังงานให้วงจรรับส่งข้อมูล เพื่อให้จอภาพแสดงผลได้อย่างถูกต้อง และ 3. ซึ่งอาจจะสำคัญที่สุด คือเป็นพลังงานให้หัวใจหรือวงจรกำเนิดสัญญาณนาฬิกา ที่ควบคุมจังหวะการทำงานของทั้งระบบค่ะ
เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมากครับว่า สิ่งที่ดูเล็กและมีแรงดันต่ำมาก ๆ กลับมีความสำคัญแบบที่ขาดไม่ได้เลย ต่อการทำงานของอุปกรณ์ที่เราใช้กันอยู่ทุกวัน มันทำให้เรามองสมาร์ทโฟนในมือเปลี่ยนไปเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ แล้วมันก็ทำให้เราอดคิดต่อไปไม่ได้ วันนี้เราได้เห็นแล้วว่าไฟเส้นนี้ทำอะไรบ้าง แต่มันก็น่าสนใจที่จะคิดถึงวิวัฒนาการของมันในอนาคต ในวันที่ชิปจะยิ่งซับซ้อนและทรงพลังมากขึ้นไปอีก วิศวกรจะเลือกเส้นทางไหน พวกเขาจะออกแบบให้ไฟเส้นเดียวแบบนี้เก่งขึ้น เพื่อรับผิดชอบหน้าที่ที่มากขึ้นไปอีกนับสิบอย่าง หรือพวกเขาจะหันไปสร้างโรงไฟฟ้าเฉพาะทางเล็กๆ หลายสิบชุดแยกกันไปเลย มันคือการต่อสู้ที่น่าติดตามระหว่างความซับซ้อนที่เพิ่มขึ้น กับประสิทธิภาพที่สูงขึ้น ในโลกของอุปกรณ์ที่เล็กระดับ microscopic นี่แหละค่ะ
เคยสงสัยกันไหมครับว่าทันทีที่หน้าจอสมาร์ทโฟนของเราสว่างขึ้นมาเนี่ยมันเหมือนเราได้ปลุกโลกทั้งใบที่ซ่อนอยู่ข้างในให้ตื่นขึ้นมาเลย แต่เบื้องหลังแสงสว่างวาบแรกนั่นนะครับมันมีการเดินทางระดับจิ๋วที่น่าทึ่งสุดๆเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา วันนี้เราจะลองไปตามรอยการเดินทางของสัญญาณไฟฟ้าเล็กๆ แค่เส้นเดียว เพื่อไขความลับของความมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นในอุปกรณ์ที่อยู่ในมือของเราเนี่ยแหละครับ คำถามดูเหมือนจะง่ายๆนะครับ แต่คำตอบเนี่ยมันซับซ้อนกว่าแค่ อ๋อ ก็พลังงานจากแบตเตอรี่ไง ไปเยอะเลยครับ มันคือเรื่องราวของการเดินทางที่ต้องใช้ความแม่นยำระดับสูงสุด เป็นปฏิบัติการที่เกิดขึ้นนับพันล้านครั้งต่อวินาทีเลยทีเดียว เอาละครับ ได้เวลาไปสำรวจเส้นทางนี้ด้วยกันแล้ว ลองนึกภาพตามกันแบบนี้นะครับว่า ข้างในโทรศัพท์เครื่องนี้เนี่ยมันคือมหานครที่ไม่เคยหลับไหลเลย เต็มไปด้วยทางด่วนแล้วก็ตรอกซอกซอยนับไม่ถ้วน แต่ละเส้นทางก็กำลังลำเลียงสิ่งที่สำคัญที่สุด นั่นก็คือพลังงานและข้อมูล ภาพที่เห็นอยู่นี่แหละครับ ก็คือส่วนหนึ่งของมหานครที่ว่านั่นเอง ทีนี้เพื่อที่จะเข้าใจมหานครที่แสนจะวุ่นวายนี้ทั้งหมดนะครับ เราจะลองทำอะไรที่ง่ายที่สุดเลย ก็คือการซูมเข้าไปดูการเดินทางแค่เส้นทางเดียวพอ จากสัญญาณเป็นพันๆล้านเส้นที่วิ่งกันให้วุ่นอยู่เนี่ย เราจะมาติดตามดูกันว่า สัญญาณเส้นหนึ่งมันเกิดจากที่ไหน แล้วมันมีภารกิจต้องไปทำอะไรให้สำเร็จที่ปลายทาง และนี่ก็คือตัวเอกของเราในวันนี้ครับ ชื่อทางเทคนิคของเขาก็คือ PP0V78_CIFX_FIXED_S1 ชื่ออาจจะฟังดูเหมือนรหัสลับอะไรสักอย่างนะครับ แต่ถ้าให้ถอดความง่ายๆเลย มันก็คือสัญญาณไฟเลี้ยงที่มีแรงดันไฟฟ้าที่แม่นยำมากๆ ที่ 0.78 โวลต์ ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของการทำงานในชิปประมวลผลหลักนั่นเอง เอาละครับ แล้วการเดินทางของพระเอกเราเนี่ยมันเริ่มต้นที่ไหนกันล่ะ จุดกำเนิดของสัญญาณไฟฟ้าเส้นนี้เนี่ยมันอยู่ที่ชิปตัวหนึ่งครับ ที่เราอาจจะเปรียบได้กับโรงกลั่นพลังงานขนาดมหึมาของโทรศัพท์ทั้งเครื่องเลยก็ว่าได้ ชิปที่เห็นในแผนภาพนี่แหละครับ เขาเรียกกันว่า Power Management Unit หรือ PMU ซึ่งในที่นี้ก็คือชิป U 3300 หน้าที่ของมันก็คือรับพลังงานดิบๆ มาจากแบตเตอรี่ แล้วก็กลั่นกรองออกมาเป็นแรงดันไฟฟ้าที่แตกต่างกัน แล้วก็มีความแม่นยำสูงลิ่วอีกหลายสิบค่าเลย เพื่อส่งไปหล่อเลี้ยงทุกส่วนของเครื่องครับ เพราะงั้นประเด็นสำคัญที่ต้องจำไว้เลยก็คือ PMU เนี่ยไม่ใช่แค่ทางผ่านของไฟฟ้าเฉยๆนะครับ แต่มันคือศูนย์บัญชาการพลังงานเลย ที่คอยควบคุมแล้วก็จัดสรรปันส่วนให้ทุกชิ้นส่วนได้รับพลังงานในปริมาณที่พอเหมาะพอเจาะ ไม่ขาดไม่เกิน แม้แต่นิดเดียวเลย ทีนี้เรามาเจาะลึกกันต่ออีกหน่อยดีกว่าว่าแล้วเจ้า PMU เนี่ยมันสร้างแรงดัน 0.78 โวลต์ที่แม่นยำขนาดนี้ขึ้นมาได้ยังไงกัน กระบวนการนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่การเปิดก๊อกน้ำนะครับ แต่มันคือการกลั่นกรองอย่างพิถีพิถันถึง 2 ชั้น เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่สมบูรณ์แบบที่สุด มันเริ่มจากวงจรแรกเลยครับ ที่ชื่อว่า BUK12 จะสร้างแรงดันไฟฟ้าขึ้นมาชุดหนึ่งก่อนที่ 0.88 โวลต์ จากนั้นไฟฟ้า 0.88 โวลต์นี้ก็จะถูกส่งต่อไปยังวงจรที่ 2 ที่ชื่อว่า LDO12 ซึ่งทำหน้าที่เหมือนเครื่องกรองชั้นเลิศเลย ค่อยๆ ปรับลดแรงดันลงมาให้เหลือ 0.78 โวลต์แบบเป๊ะๆไม่มีผิดเพี้ยน โอเคมาครับ มาดูแผนที่ของจริงของเหล่าวิศวกรกันหน่อย ถ้าเราลองไล่สายตาตามไปดูนะ จะเห็นเลยว่ามีไฟ 0.88 โวลต์จาก buck 12 วิ่งเข้ามาทางนี้ แล้วพอผ่านวงจร LDO 12 ตรงกลาง นี่ไงครับ ทางออกที่เป็นเส้นสีแดง กลายเป็นไฟ 0.78 โวลต์พอดีเป๊ะ นี่แหละครับ เส้นทางของพระเอกเราเลย แล้วเพื่อให้เห็นภาพกันชัดๆ เลยนะ สไลด์นี้เขาเทียบให้ดูกันจัดๆเลยครับ ด้านซ้ายเนี่ยคือชิปและส่วนประกอบต่างๆ ที่มีอยู่จริง ๆ บนแผงวงจร ส่วนด้านขวาก็คือแผนผังที่เราเพิ่งดูกันไปเมื่อกี้ มันก็คือการแปลภาษาจากโลกกายภาพ ที่เราจับต้องได้ไปสู่แผนที่ที่วิศวกรใช้ในการนำทาง และซ่อมบำรุงมหานครแห่งนี้นั่นเองครับ เอาล่ะครับ หลังจากที่ผ่านกระบวนการกลั่นกรองจนได้แรงดันที่แม่นยำที่สุดแล้ว สัญญาณ 0.78 โวลต์ของเราก็ออกเดินทางสู่จุดหมายปลายทาง ซึ่งก็คือหนึ่งในส่วนที่สำคัญที่สุดของโทรศัพท์เลยครับ นั่นก็คือชิปประมวลผล A15 คำถามที่น่าสนใจก็คือ แล้วมันไปทำอะไรที่นั่นล่ะ พอสัญญาณเดินทางมาถึงสมองกล A15 ปุ๊บ มันไม่ได้ไปแค่จุดเดียวนะครับ แต่กลับแตกแขนงออกไปเหมือนรากของต้นไม้เลย ไปหล่อเลี้ยงวงจรย่อยๆ ที่สำคัญอย่างยิ่งยวดอีกหลายสิบจุด เปรียบเสมือนเลือดที่สูบฉีดไปเลี้ยงเซลล์สมองส่วนต่างๆ ให้ทำงานประสานกันได้นั่นเอง แล้วมันไปเลี้ยงอะไรบ้าง โอ้โห เรียกว่าแทบจะทุกอย่างที่เกี่ยวกับการมองเห็นเลยครับ ตั้งแต่ส่วนที่ควบคุมจังหวะการทำงานของระบบทั้งหมด ที่เปรียบเหมือนเครื่องกระตุ้นหัวใจ ไปจนถึงทางด่วนข้อมูลที่ส่งภาพอย่างหน้าจอ ข้อประมวลผลกราฟิก และแม้กระทั่งหน่วยความจำสำหรับจอแสดงผล พูดง่ายๆก็คือ ทุกอย่างที่ทำให้เราเห็นภาพบนจอได้ ล้วนพึ่งพาสัญญาณนี้ทั้งนั้นเลยครับ และทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยเกิดขึ้นได้ด้วยพลังงานแค่ 0.78 โวลต์เท่านั้นเองครับ แรงดันไฟฟ้าที่น้อยกว่าถ่านไฟฉาย AA 1 ก้อนซะอีกนะ แต่กลับเป็นขุมพลังที่ทำให้สมองของโทรศัพท์ สามารถคิด คำนวณและก็แสดงผลโลกทั้งใบให้เราเห็นได้ มาถึงตรงนี้เราคงพอจะเห็นภาพแล้วใช่ไหมครับ ว่าทำไมการเดินทางของสัญญาณเล็ก ๆ นี้ถึงมีความสำคัญมาก แต่เพื่อให้เห็นภาพชัดที่สุดเลยนะ ลองมาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าการเดินทางครั้งนี้มันเกิดสะดุดลงกลางทาง คำตอบมันง่ายแล้วก็น่ากลัวมากครับ ถ้าไม่มีสัญญาณ 0.78 โวลต์เส้นนี้ หน้าจอก็จะไม่ติดเลยแม้แต่น้อย ไม่มีการแจ้งเตือน ไม่มีภาพลางๆ ไม่มีอะไรทั้งนั้นครับ มันคือความสัมพันธ์แบบ1ต่อ0เลย คือถ้าไม่มีก็คือไม่มี ก็เพราะว่าอย่างที่เราเห็นไปไงครับ ถ้าไม่มีไฟเลี้ยงเส้นนี้ เครื่องกระตุ้นหัวใจของระบบก็จะหยุดเต้น การประมวลผลภาพก็จะล้มเหลว และทางด่วนข้อมูลไปยังหน้าจอก็จะถูกตัดขาด ทุกอย่างที่จำเป็นต่อการแสดงผลภาพจะหยุดชะงักลงพร้อมกันในทันทีเลย และที่มันน่าทึ่งที่สุดเลยก็คือ เรื่องราวทั้งหมดที่เราติดตามมาเนี่ยเป็นเพียงแค่หนึ่งในพันล้านการเดินทางที่เกิดขึ้นพร้อม ๆ กันในทุกวินาทีที่เราใช้งานโทรศัพท์เลยนะครับ มันคือความซับซ้อนอันน่าทึ่งของวงออร์เคสตราขนาดจิ๋วที่กำลังบรรเลงเพลงอย่างเงียบๆอยู่เบื้องหลังประสบการณ์ที่เราคุ้นเคยกันดี การเดินทางของประกายไฟเล็ก ๆ เส้นนี้เป็นเพียงหน้าต่างบานหนึ่ง ที่เปิดให้เราได้แอบดูความมหัศจรรย์ทางวิศวกรรมที่อยู่ใกล้ตัวเราที่สุด และมันก็ทำให้เราอดกลับมาตั้งคำถามไม่ได้จริง ๆ ครับว่า เอ๊ะ แล้วมันยังมีโลกที่มองไม่เห็นอีกกี่ใบกันนะ ที่กำลังทำงานอย่างแข็งขันและซับซ้อน อยู่ในอุปกรณ์เล็ก ๆ บนฝ่ามือของเราในตอนนี้